รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งค่ะสำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้นะคะ วันนี้ก็มีข่าวสารในเรื่องของการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆนะคะ มาฝากกับคุณผู้ชมด้วย และแน่นอนค่ะเรื่องของท่องเที่ยว เราก็มาอัปเดตกับคุณผู้ชมเช่นเคย วันนี้มีอะไรบ้างไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สำหรับเมืองน่าเที่ยวชลบุรีที่เราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวกันในวันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเสริมทักษะการเรียนรู้ได้ดีมากๆที่นี่ก็คืออุทยานรังสรรค์นวัตกรรมอวกาศพิพิธภัณฑ์อวกาศแห่งแรกของไทยตั้งอยู่ที่สถานีควบคุมและรับสัญญาณดาวเทียมไทยโชติศรีราชาก่อตั้งโดยจิสด้าให้นักท่องเที่ยวได้สำรวจและใกล้ชิดกับอวกาศผ่านแต่ละโซนที่มอบทั้งความสนุกตื่นตาตื่นใจค้นหาคำตอบของจักรวาลผ่านเรื่องราวที่ต่อเนื่องเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่จะได้เรียนรู้ความลับของอวกาศที่จะไม่เป็นความลับอีกต่อไปเปิดให้เข้าชมทุกวันปิดบริการเฉพาะวันจันทร์ค่ะเราพาคุณผู้ชมมาที่สำนักสงฆ์เขาพระครูสถานธรรมที่มีประติมากรรมสวยงามคล้ายกับวัดร่องเสือเต้นที่จังหวัดเชียงรายตั้งอยู่บนยอดเขาโดดเด่นด้วยองค์พระพุทธลีลานาคบารมีและองค์พญานาคขนาดใหญ่มีลูกแก้วมณีนาคราชอยู่ตรงกลางชมทิวทัศน์ของเมืองศรีราชาสะท้อนผ่านลูกแก้วได้อย่างน่าอัศจรรย์และครั้งนี้เรามีโอกาสเก็บภาพความสวยงามที่เกาะสีชังมาฝากกับคุณผู้ชมด้วยไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้คือการมากราบสักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่มีจุดชมวิวที่มองเห็นสถานที่โดยรอบของเกาะสีชังได้สวยงามมากๆเช็คอินบรรยากาศยามเย็นที่สะพานประวัติศาสตร์ณสะพานอัสดางและจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่แหลมถ้ำพังซึ่งต้องยอมรับว่าสวยงามสงบไม่แพ้ที่ใดๆในเมืองไทยเลยทีเดียวนอกจากนี้ภายในบริเวณใกล้กันสามารถเก็บภาพสวยๆกับจุดเช็คอินใหม่ที่เรียกว่าถ้ำทะลุได้อีกด้วยค่ะเมืองไทยเที่ยวได้ทุกวัน
เรื่อง วีวอวีวอวีวอถ้าจะตุยขนาดเนี้ยไปปั๊มความสุขแบบทันทีที่เมืองน่าเที่ยวดิ คำแรกติดใจคำต่อไป สุขจนเหนื่อยหลับปุ๋ยเลย สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว อย่าลืมมา plan ทริปของคุณที่เมืองน่าเที่ยว ดอทคอม
เจโทรกรุงเทพเปิดตัวแคมเปญ Japan Premium Food สัมผัสความอร่อยแบบญี่ปุ่นแท้เพื่อขยายช่องทางการจำหน่ายและเปิดตลาดใหม่ให้กับวัตถุดิบและสินค้าอาหารจากประเทศญี่ปุ่นให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายพร้อมจัดกิจกรรมทั่วไทยตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นต้นไปส่งเสริมการขายขยายฐานความต้องการวัตถุดิบและสินค้าอาหารจากญี่ปุ่นในต่างจังหวัดมากขึ้น
あのぜひ今年もさまざまなキャンペーンをしますので、ぜひ日本産食品のですね、魅力、日本食の美味しさ、そして日本食以外のですね、料理における日本食材の魅力について、皆様方に知っていただき、そして日本食をもっともっとあの楽しんで味わっていただければというふうに思います。
วัตถุดิบอาหารจากญี่ปุ่นที่นำมาให้พิสูจน์ความอร่อยอาทิเนื้อวากิวหอยเชลล์โฮตาเตะและมันหวานญี่ปุ่นซึ่งได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากผู้เข้าร่วมงาน มหาวิทยาลัยมหิดลประกาศผลรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะได้รับรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้เพื่อเป็นเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรของสถาบันที่มีความวิริยะอุตสาหะและปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพจนมีผลงานดีเด่นในสาขาต่างๆในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ได้รับรางวัลประเภทดีเด่นเฉพาะทางสาขาต่างๆจำนวน เก้า รายจาก สี่ สาขาได้แก่สาขาการวิจัยสาขาการแต่งตำราสาขาการบริการและสาขาความเป็นครู
มหาวิทยาลัยเนี่ยมีความมุ่งหวังที่จะทำให้เกิดสุขภาวะที่ดีของประชาชนคนไทยและในประชาคมโลก เพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำให้เกิดผลกระทบที่มีต่อสังคมโลกจริงเนี่ยเราจะต้องให้ความสำคัญกับงานวิจัย ขณะเดียวกันการแต่งตำราก็ต้องเป็นตำราที่ให้การศึกษาที่สำคัญเนี่ยจะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งขึ้นด้วย
พัชรเวชคลินิกสถานบริการรักษาโรคผิวหนังโรคทั่วไปที่เน้นจำเพาะสำหรับแต่ละบุคคลรวมถึงยังมีบริการศูนย์เลเซอร์ผิวหนังและความงามในย่านนนทบุรีโดยทีมแพทย์และเครื่องมือที่มีมาตรฐานชั้นนำเปิดตัวเอวิเคลียเทคโนโลยีรักษาสิวใหม่ล่าสุดจากประเทศสหรัฐอเมริกาส่งมอบโดยบริษัท Astrago Medical Networks จำกัดใช้เวลารักษาน้อยแต่ให้ผลลัพธ์การรักษาที่มีประสิทธิภาพและยาวนานรวดเร็วปลอดภัยปฏิวัติการรักษาสิวยุคใหม่ตรงใจผู้บริโภค
เทคโนโลยีที่เรากำลังทุกคนกำลังรอคอยนะครับเป็นความล้ำสมัยของการรักษาสิวในปัจจุบันนะครับสามารถใช้ได้กับสิวทุกระยะเลยก็ช่วยมาตอบโจทย์กับคนไข้หลายๆคนหลายๆกลุ่มนะครับที่มองถึงการรักษาสิวแบบใหม่นะครับที่ผลข้างเคียงน้อยผลข้างเคียงต่ำครับผมถ้าเครื่องมือไม่ดีจริงเนี่ยเราก็จะไม่ไม่นำเข้ามานะครับแล้วก็เราต้องเน้นเรื่องของการรักษาที่เห็นผลมีประสิทธิภาพชัดเจนครับผม
กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคนและทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาการวิจัยและการสร้างนวัตกรรมเดินหน้ารุกพัฒนากำลังคนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศจัดกิจกรรมผ่านโครงการ Care Global Network for Better World จากความร่วมมือของสามพระจอมได้แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือและสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังที่มุ่งส่งเสริมนโยบายของภาครัฐต่อความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าสิบ
สำคัญมากเลยค่ะในแง่ของการพัฒนาคนพร้อมกันกับการเป็นเจ้าของเทคโนโลยี ก็จะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ เป็นประเทศที่กำลังเจริญ แล้วก็จะทำให้ทุกคนมีรายได้กินดีอยู่ดี แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าเราคาดหวังกันมากๆเนาะกระทรวงเราจะเป็นกระทรวงของอนาคตที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่เจริญแล้ว หรือเป็นประเทศที่มีรายได้สูงค่ะ
ประเพณีงานเจเยาวราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศความพร้อมชูแนวคิด เจ็ดสิบสอง พรรษามหามงคล โชว์เมนูจำลองผัดหมี่มหามงคล สิบ มังกรสวรรค์จากโรงแรมแกรนด์ไชน่าเยาวราช พร้อมปรุงสดบนกระทะใหญ่ในพิธีเปิดงาน วันพฤหัสบดีที่ สาม ตุลาคมนี้ ณ บริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา ถนนเยาวราช อลังการด้วยขบวนรถบุพชาติ องค์สมมุติพระโพธิสัตว์กวนอิม ขบวนสิงโตสิบหัว และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย อิ่มบุญ อิ่มท้อง อิ่มใจ กับร้านค้าอาหารเจเลิศรสตลอดงาน สิบ วัน สิบ คืน ตั้งแต่วันที่ สอง ถึง สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
กรุงเทพมหานครได้ให้การสนับสนุนให้ความร่วมมือ และก็ส่งเสริมให้พี่น้องที่ชุมชนท้องถิ่นจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับประชาชนในท้องถิ่นอยู่แล้วครับ
เก้าวันเราก็จะมีโรงทานแจกอาหารฟรีมีการสวดมนต์ทุกคืนเรามีการเวียนธูปงานบุญต้องช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวจึงอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมงานเจที่เยาวราชครับ
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์ สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด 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 เก้า
วันนี้เนี่ยรายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามกันได้ใหม่นะคะทุกเช้าวันอาทิตย์ทางททบห้าเช่นเดิมกับรายการวิถีธรรมวิถีไทยสวัสดีค่ะ